Should take a panorama.
เขาไม่ยอมเป็นแฟนผม
อุ้ย มันยังไงคะ
ก็คงรู้นะว่าไม่อยากเป็น
แต่เธอก็ยอมไปแล้ว
เธอขืนใจฉัน
เธอยอมอย่างง่ายๆเพียงแค่สองจูบเท่านั้น ฉันนึกว่าจะต้องสามสิ
포개지 말라고. 입 안에다 넣으면 1cm 넘게 남으니까 네, 조금만 더.
ไม่อยากพูดว่าคิดถึงขอเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจมาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึก
R7 Music อ่ะฮะ พวกกูเด็กตรังเว้ย กูพลเมืองตรังมึงก็ควรระวังหน่อย
ห้ามเธอไปมีคนใหม่ห้ามใจของเธอแปรผันห้ามเธอหมดความรักกันและอยู่กับฉันคนนี้ตลอดไป ห้ามใครเข้าใกล้ชิดเธอห้ามเธอไปมีรักใหม่ เข้าใจไหมต่อให้เธอล้อกันมากเพียงใดห้ามเธอไปจากกัน
4 นาทีเราก็4 นาทีเราก็4 นาทีเราก็
เราสองคนนะครับ จะถูกผูกข้อมือไว้แบบนี้
ใกล้ๆกันเดี๋ยวเสื้อมันขาด1 นาที ทำสำเร็จแล้ว
เน่เดินดีๆนะ ทำไมอะสะดุดบันได
อันตราย กลับไป
น้อง
นี่
แซ่บกว่าแบบ
ปากแซ่บแต่หน้า
ไม่นะพี่เขากินปลาร้าไม่เป็น
All of that. Mama a party girl, she just want have fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care, I want you.
ฉันกับเธอเราพูดฉันเห็นไหมมันภาษามันมีการ ปรับปรุงและเปลี่ยน ไม่ <laughs> ใช่ปรับปรุงมันมีการ develop ไป
develop นะ
อ่านหนังสือพูดสิ
อ่านหนังสือ
อย่าออกชัดเกิน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมประทับใจมากที่ไม่เคยประทับใจมาก่อนอ่ะหมายถึงว่าอย่างอื่นก็ของข้าวของกินอยู่แล้วแต่ว่าของหวานที่ผมเจอแล้วประทับใจมากคือ
ฉัน หมายถึงขนมชั้น
โอเค
รักกล้องนะ ไอติมนี้อุ้ย ไอติมกู
บอกขอกินอีกคำนึง นี่ครับ
พี่ยุ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
ยูไม่เอาช้อนใช่ไหม
คิดถึงสมัยก่อนที่มันจะมีแบบใส่ที่นิ้วโป้งอ่ะแล้วมันจะแบบ
หวานมากเลยอ่ะ โคซองมันกรอบ บอกเลยว่าไอ้ combination พวกเนี้ยมันดูแข็งแกร่งไงและเนี่ยมันดูอ่อนแอพอมันรวมกันมันเลยเก่งอันนี้มันรวมกันก็เลยอ่อนแต่ของเราเนี่ยกลางๆก็เลยอยู่ตรงกลาง
นิวเขาเดินทางสายกลางเก่งแสดงว่ามีคนสอนธรรมะเขาบ่อยใช่ไหมฮะ
ส่วนนิวเขาหาเตคนเดียวพอ
โอเค
แล้วก็ที่เหลือให้สองคนนั้นจัดการ
นะครีมขาดกูก็ทำได้ถ้าชิ้นใหญ่ขนาดนี้ศิลปะไม่มีเลย ศิลปะไม่มีเลย
แต่ฉันอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วต้องกินครับเพื่อน พ่อหวานข้างไหนคุณผู้ชม
มา พูดไปได้ไงวะ
ตกญี่ปุ่นละถ้าอร่อยแบบ
กินข้างล่างแทนอย่างเงี้ย แล้วเอาลองดูดดู
พี่เลนเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่พี่เลน
ยังไงนะ
วิ่งจุกทางอ้อม
มันต้องอ้อมแล้วมาบาด
มาแล้วอย่างแรก
โอ้ยกินข้าวก่อนกินว่ะ
โอ้ยกินข้าวก่อนกินว่ะ
อย่างแรก
เข้ากันดีกับที่หัวใจบอกไว้ ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวางไม่สายไม่สมบูรณ์ไปไม่มองแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจ แต่มีอะไรไม่ธรรมดา โอ้ ฉันไม่เคยเจอใครไม่เร็วไม่ช้าไม่ น้อยเกินไปแต่มีอะไรที่ดีกว่าใครลงตัวกับใจอยู่กันได้พอดี
ให้เหยียบได้เต็มเท้าอะอนุญาตให้ หนึ่งเท้า
แล้วก็รู้เลยว่าใครเป็นฐานอ่ะ
ก็เธออ้วนไง เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นผมขออนุญาตลองวางกระดาษดู
อย่าเพิ่งพูดอะไรออกมา
ไหน
บรรยายว่าเป็นยังไง
อะไรอ่ะน้ำหอม Jo Malone Woodset
ดูได้ไงอ่ะแอบดูใช่ไหม
ดูบ้าอะไรก็ไปซื้ออยู่เนี่ย
ใช่
ใช่ปะ
นี่คือสิ่งที่คิดก่อนเข้าด้อม
แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้
และนี่คือความเป็นจริง
เรียกอะไรแปะกล้วยเรียกอะไรแปะกล้วย เรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกอะไร
ภาษาไทยเรียกว่าบัวลอยแต้จิ๋ว
ไม่ใช่อันนี้แปะกล้วยเรียกอะไรแปะกล้วยเรียกอะไร
แปะกล้วยไงแปะกล้วยไง
มันขึ้น ใช่ใช่ใช่ล็อกคางมันขึ้นใช่เตะเอามือ
พี่เตแม่จับมือพี่เต
ปิดตาเอามือมันออกมือมันออก
นวดนวด
ปิดตา ปิดตา ยังไม่โดนเลย
เตเอามือ
เตกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้าน
มัดเอาไว้มัดเอาไว้
เอาขาเลยมัดเลย
นวดนวดกดจุดนวดแม่
6 5 4
อ้าวดูเหมือนทางนิวเนี่ยดินสอพองจะหมดแล้วด้วยนะครับแต่ณนนท์ไม่หยุด อ้าวนิวเหมือนจะไม่ยอมโดนคนเดียวซะแล้วละครับขอชวนเตมาเลอะอีกคนนะครับก็ไม่อยากให้โดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอะเนอะเตก็ยอมหน่อยไม่ได้ไงเนี่ย
อะไรนะครับ
ใช้คำว่าโสด
ตอนนี้เหรอครับ ถ้าเกิดใช้คำว่าอะไรนะคำว่าโสดเหรอ เออ มันถ้าเกิดมีเตอยู่มันจะเรียกว่าโสดไหม
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ
Savage love. Did somebody break your heart?
Can I clean but your savage love? When you kiss me, I know you don't give two fucks. 'Cause I still want that your savage love. Your savage love. Your savage love.
La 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 Rose.